หมอเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเลือกเรียนแพทย์แผนจีนเนี่ยยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับหมอชายนะครับ แพทย์จีนประจำปราชญาเวลเนสสหคลินิก ในช่วงที่ตัดสินใจจะเรียนแพทย์แผนจีนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ากระแสของแพทย์แผนจีนด้านการฝังเข็มของแดจังกึมตอนนั้นเนี่ยกำลังดังมาก แล้วก็รู้สึกแปลกใจนะครับว่าทำไมหมอเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลย แค่มีแค่เข็มก็สามารถรักษาโรคได้ เป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่ามันแปลกเนาะ แล้วเราก็น่าที่จะทำเนาะว่าทำไมการที่เราฝังเข็มลงไปเนี่ยมันสามารถรักษาโรคได้ยังไง ดีมากๆตรงที่หมอเนี่ยไม่ต้องพกอะไรเยอะเลย ไม่ต้องมีเครื่องมือไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมาย สามารถใช้แค่เข็มเนี่ยเพื่อรักษาโรคและบรรเทาอาการของโรคได้ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ และเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้ศาสตร์นี้ แต่พอได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่าศาสตร์เนี้ยมัน practical นะมันสามารถใช้ได้จริง มันช่วยลดอาการเจ็บป่วยของคนไข้ได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้อาการเนี่ยมันเป็นหนักพอมันเป็นหนักแล้วเนี่ยการที่เราจะไปแก้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้วเช่นต้องไปผ่าตัดฟอกไตเปลี่ยนเลือดอะไรวุ่นวายมากมาย แต่การที่เราดูแลตัวเองก่อนเพื่อไม่ให้เราป่วยอันนี้แหละคือคีย์สำคัญ และปัจจุบันเนี้ยก็เทรนด์มันก็เริ่มกลับมาที่การดูแลสุขภาพตัวเองก่อน ซึ่งก็ถามว่าคิดถูกแล้วที่เรียนนะครับเพื่อจะได้ดูแลตัวเองและดูแลคนรอบข้างได้ด้วยนะครับ